สวัสดีครับผมจาก Get Import นะครับผมวันนี้ก็มานำเสนอนะครับผมรถ ATV 125cc mini นะครับผม ตัวนี้นะครับผมมาพร้อมกับนี่ฮะไฟสปอตไลท์นะครับ แอล อี ดี นะครับผม สี่ดวงเลยนะครับผมนะฮะทนทานเลยนะครับผมตัวนี้ นะฮะไฟหน้าอีกสอง นะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับผมนะฮะ มาพร้อมกับล้อขนาดแปดนิ้วนะครับผมดอกยางสวยเลยทีเดียวนะครับผมนะฮะไว้ดูได้เลยนะครับผมนะฮะแล้วก็มาพร้อมกับเครื่องรุ่นยอดนิยมนะครับตัวนี้นะฮะ นี่นะครับผมเป็นเครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี สี่จังหวะเติมน้ำมันเบนซินแก๊สโซฮอล์เก้าห้าเก้าหนึ่งนะฮะเหมือนมอเตอร์ไซค์ทุกอย่างเลยนะครับผม นะฮะเครื่องก็เหมือนมอเตอร์ไซค์นะครับผมนะดูแลง่ายนะครับลูกค้าสามารถดูแลได้ตัวเองได้ด้วยนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องง่ายครับใช้น้ำมันเครื่องนะครับ มอเตอร์ไซค์สี่จังหวะทั่วไปเลยนะครับผมกระป๋องเล็กกระป๋องเดียวเท่านั้นเองนะครับผมนะฮะ นะครับนี่ฮะมาพร้อมกับเกียร์ระบบออโต้คลัตช์นะครับขับได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่เลยนะครับเพียงแต่นะครับกดเกียร์นะครับเดินหน้านะครับผมสามจังหวะนะครับนะฮะหนึ่ง สอง สาม มีสามเกียร์นะครับผมส่วนถอยหลังนะครับกดกลับนะครับจากเกียร์สามมาสองมาหนึ่งมาเกียร์ว่างอีกเกียร์เป็นเกียร์ถอยหลังนะครับผมมีเดินหน้าสามถอยหลังหนึ่งนะครับผมใช้ง่ายมากครับผมตัวนี้นะครับเป็นระบบคาร์บูเรเตอร์นะครับดูแลง่ายนะครับนะฮะร้านทั่วไปและมอเตอร์ไซค์ทั่วไปสามารถดูแลให้ได้เลยนะครับซ่อมง่ายมากครับตัวนี้นะครับลูกค้าก็สามารถดูแลเองได้นะครับผมมาดูด้านท้ายนะครับผมตัวนี้มาพร้อมกับตะแกรงเหล็กนะครับผมตะแกรงเหล็กนะครับตัวนี้ก็สามารถวางของได้นะครับทั้งหน้าและหลังเลยนะครับผม ตะแกรงเหล็กนะครับแล้วก็มียางอะไหล่มาให้เรียบร้อยนะครับลูกค้าได้ตามคลิปทั้งหมดนะครับผม นะฮะมียางอะไหล่ให้เรียบร้อยนะครับ ด้านล่างนะครับเป็นถ้อยเสียปลายคู่นะครับผมนะฮะ ปลายคู่แล้วก็โช้คหลังสองตัวนะครับผมตัวนี้รับน้ำหนักกันสามร้อยกิโลเลยทีเดียวนะครับดิสเบรกหลังนะครับผมนะฮะนะครับมาดูนะครับตัวนี้ฝั่งนี้นะครับผม ฝั่งนี้นะครับ อ่านะครับผม อ่านี่ครับเป็นที่บังความร้อนท่อไอเสียนะครับนะฮะ ตัวนี้นะครับที่คาร์บูเรเตอร์นะครับมีโช้คน้ำมันนะครับเวลาสตาร์ทตอนเช้านะครับผมนะเวลาตอนเช้าบางทีติดยากก็ยกขึ้นนะครับผมนะครับพอสตาร์ทติดแล้วก็กดลงนะครับผมการใช้งานปกติก็คืออยู่ในตำแหน่งกดลงนะครับผม นะครับใช้ง่ายครับผมตัวนี้นะครับผม อ่านะครับผมมาดูด้านบนนะครับด้านบนเนี่ยตัวนี้คันเร่งนะครับคันเร่งก็เหมือนมอเตอร์ไซค์นะครับผมนะครับทนทานไม่หักนะครับผมตัวนี้เหมือนมอเตอร์ไซค์เลยนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นสวิตช์สตาร์ทเครื่องนะครับผมกดสตาร์ทเครื่องนะครับเบรกนะครับเบรกหน้านะครับผมเบรกสามารถที่จะล็อกได้นะครับมีปุ่มล็อกเบรกเหมือนครับเหมือนรถยนต์นะครับผมเป็นเบรกมือนะครับเวลาเราจอดบนทางชันนะครับผมนะครับนะครับฝั่งนี้เบรกหลังเหมือนกันครับล็อกได้เหมือนกันนะครับนี่ฮะ ล็อกได้เหมือนกันนะครับผม นะครับผมเวลาจอดบนเนินทางชันนะครับตัวนี้ก็เป็น สวิตช์ไฟนะครับไฟหน้านะครับผม ไฟนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาสัญญาณแตรนะครับผม อ่าโอเค สัญญาณแตรนะครับผมครับมีให้พร้อมเลย มีแตรให้พร้อมนะครับ หน้าปัดนะครับผม หน้าปัดก็จะมีตำแหน่งเกียร์ครับเกียร์ N เป็นเกียร์ว่างนะครับ เกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามนะครับ เกียร์สี่เป็นเกียร์ถอยหลังนะครับ มีนะครับสัญญาณไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วก็ที่เปิดไฟหน้านะครับผม อ่านะครับ แล้วก็นะครับนี่เป็นกุญแจนะครับ ถังน้ำมันนะครับ เป็นถังน้ำมันนะครับ เหล็กอย่างดีนะครับผมนะครับ ขนาดสามลิตรนะครับผมนะครับ อ่ามาดูที่ตัวนี้ครับ มีกุญแจให้สองดอกนะครับผม แล้วก็มีรีโมทกันขโมยให้เรียบร้อยนะครับสำหรับรุ่นนี้ นะครับรีโมทกันขโมยนะครับผม สีม่วงนั่นคือตัวกดกันขโมย นะครับผมนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นปลดล็อกกุญแจนะครับ ก็คือปลดล็อกกันขโมยนะครับผม นะครับรูปคล้ายๆกระดิ่งนี้ก็คือเหมือนเราเรียกรถตามห้างนะครับ กดเรียกรถจะมีสัญญาณเสียงขึ้นมานะครับ ส่วนรูปรูปที่เป็นคล้ายๆสายฟ้าตัวนี้ก็เป็นกดสตาร์ทเครื่องที่รีโมทนะครับผมนะฮะ อ่าเดี๋ยวผมจะลองกดสตาร์ทเครื่องให้นะครับ กดสองครั้งนะครับผมหนึ่งสอง นะครับผมสตาร์ทเครื่องที่รีโมทได้เลย นะครับผม นะครับสตาร์ทเครื่องที่รีโมทได้เลยนะครับผมในคันเร่งนะครับผม นะครับคันเร่งเหมือนมอเตอร์ไซค์เลยนะครับผมท่อไอเสียนะครับไอเสียออกทั้งสองท่อนะครับผม ไอเสียออกทั้งสองท่อนะครับผมอ่าเวลาดับเครื่องนะครับ ถ้าสตาร์ทที่รีโมทให้ดับที่รีโมทนะครับผม อ่านะครับผม กดดับที่รีโมทก็คือกดตัวปลดล็อกการขโมยนะครับผม ครับนะฮะถ้าสตาร์ทที่รีโมทต้องกดดับที่รีโมทนะฮะไปดับที่กุญแจมันจะไม่ดับนะครับ นะฮะโอเคนะครับผมตัวนี้นะครับถ้าลูกค้าสนใจนะครับทักมาได้เลยนะครับผมเบอร์โทรและไลน์นะครับศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า สาม สาม เก้า เจ็ด หกนะครับผมนะฮะ สีนะครับก็จะมีสีดำแดงน้ำเงินเหลือง นะครับเขียวลายพรางนะครับผมลูกค้าสามารถทักมาสั่งได้เลยนะครับผมนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ